สวัสดีค่ะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยว Nat จะพาเพื่อนๆมาชมไร่ข้าวโพดที่อยู่ข้างๆบ้าน Nat นะคะ ตอนนี้เขาเก็บเกี่ยวไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ใบไม้ร่วงนะคะ ใบไม้ร่วงเยอะมากๆเลย วันนี้อากาศหนาวค่ะ อากาศหนาวมากๆเลย อากาศอยู่ที่ 3 องศานะคะ Nat ต้องใส่เสื้อแบบโอเวอร์โค้ทมาแบบนี้เลยค่ะ ใบไม้ก็จะร่วงแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ยังเข้าสู่หน้าฤดูใบไม้ร่วงคาบเกี่ยวกับฤดูหนาวนะคะ เมื่อวานนี้ Nat มาไลฟ์สดก็อากาศก็จะขมุกขมัวแบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็ยังขมุกขมัวแบบนี้ค่ะ จะไม่ค่อยมีแสงแดดนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือร่องรอยในการเก็บเกี่ยวข้าวโพดนะคะ เขาก็จะเก็บเกี่ยวแบบนี้เลยอะค่ะ หนาวค่ะ ตอนนี้ประมาณ 3-4 องศาค่ะเพื่อนๆ 3-4 องศา ต้นไม้ทางโน้นนะคะ ยังมีเขียวๆอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะร่วงหมดเหลือแต่ต้นเลยนะคะ เพื่อนๆ เขาก็จะร่วงจนหมดเหลือแต่ต้นเลยอะค่ะ เดี๋ยวนะจะพาเข้ามาดูนะคะว่าร่องรอยการเก็บเกี่ยวนะคะ เขาจะใช้รถในการเก็บเกี่ยวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเพาะปลูกนะคะ การไถ การพรวนดิน การเพาะปลูกเนี่ย เขาก็จะใช้รถในการเก็บเกี่ยวทั้งหมดเลยอะค่ะ เนี่ยค่ะ เมื่อวานนี้ Nat ไปทำงานมานะคะ Nat ไปทำงานมาแล้วคราวนี้เนี่ยพอมาถึงเนี่ยก็จะเห็นว่าเขาเก็บเกี่ยวไปแล้วค่ะ ก็เสียดายนะคะว่า Nat ไม่ได้มาเก็บภาพบรรยากาศตอนที่เขาเก็บเกี่ยวให้เพื่อนๆดูอะค่ะ หนาวค่ะ ไม่มีแสงแดดเลยอะค่ะ เมื่อวานนี้ Nat มาไลฟ์สดเพื่อนๆก็จะเห็นว่าไม่มีแสงแดดเหมือนกันใช่ไหมคะ ปกติ Nat จะไปยืนอยู่ตรงคอสะพานตรงนู้นนะคะ แล้วก็จะถ่ายมุมนี้ลงมาค่ะ วันนี้มาถ่ายมุมข้างล่างให้เพื่อนๆได้รับชมบ้างค่ะ เก็บภาพ 360 องศาไปให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ ไร่ข้าวโพดค่ะ ข้าวโพดนี่เขาจะเก็บเอาไปเลี้ยงสัตว์นะคะเพื่อนๆ เนี่ยเขาปลูกประมาณปลายเดือนนะคะ ปลายเดือนมิถุนาค่ะเพื่อนๆ ก็สรุปแล้วก็ประมาณ 4 เดือนถึง 4 เดือนครึ่งนะคะ ก็จะเก็บค่ะ เป็นข้าวโพดที่จะนำไปเลี้ยงสัตว์นะคะเพื่อนๆ มือแข็งเลยนะคะ มือ Nat นี่แข็งเลยอะค่ะ ที่บ้านเราที่เมืองไทยเนี่ยเวลาที่เขาเก็บเกี่ยวข้าวโพดเนี่ยเขาใช้เวลากี่เดือนนะคะ4หรือ 6 เดือนนะคะ แต่ที่นี่ประมาณ 4 เดือนครึ่งนะคะ เขาก็จะเก็บไปแล้วนัดคิดว่านะคะ เพราะว่าเขาคงกลัวว่าหิมะจะตกนะคะก็เลยมารีบมาเก็บไปนะคะ เสียดายว่าไม่ได้นำภาพบรรยากาศในวันที่เขามาเก็บเกี่ยวเนี่ยมาให้เพื่อนๆได้รับชมค่ะ ไม่มีแสงแดดเลยนะคะ นัดเคยอยู่อย่างเงี้ยค่ะ บรรยากาศอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆ เคยอยู่อย่างนี้ 1 เดือนเต็มๆที่ไม่มีแสงแดดเลยอะค่ะ บ้านเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างคะ หนาวมากไหมคะ นัดได้ข่าวว่าที่ไทยก็เริ่มที่จะหนาวมากๆแล้วค่ะ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพนะคะ ขอบคุณมากๆทุกการรับชมค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ